จากกรณีการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวต่างชาติ หก รายในเมืองวังเวียง หลังจากการดื่มสุราปนเปื้อนเมทานอลกลายเป็นประเด็นที่สร้างความตกใจในระดับนานาชาติ รัฐบาลลาวได้แถลงแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และให้คำมั่นว่าจะดำเนินการสอบสวนอย่างจริงจังเพื่อหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ สำหรับสุราที่ปนเปื้อนเมทานอลเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง เนื่องจากเมทานอลเป็นสารเคมีที่มักถูกใช้ในอุตสาหกรรมไม่ใช่สำหรับการบริโภค เมื่อถูกบริโภคเข้าสู่ร่างกายเมทานอลสามารถทำลายระบบประสาทและอวัยวะสำคัญได้ ในกรณีนี้การดื่มสุราปลอมที่มีเมทานอลผสมอยู่นั้น อาจจะส่งผลให้ผู้เสียชีวิตได้รับพิษในระดับที่ร่างกายไม่สามารถฟื้นตัวได้ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่เมืองวังเวียง ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มแบ็คแพคเกอร์ที่มองหาประสบการณ์ท่องเที่ยวราคาประหยัด และการท่องเที่ยวที่มีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน รัฐบาลสปป.ลาวได้ออกมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียในครั้งนี้ พร้อมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต นายกรัฐมนตรีลาวต้องการให้มีการสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง และนำผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้ ในขณะนี้ทางการลาวได้จัดตั้งคณะกรรมการพิเศษเพื่อตรวจสอบที่มาของสุราปลอมที่มีการปนเปื้อนเมทานอล เบื้องต้นมีการปิดสถานประกอบการบางแห่งในวังเวียงที่สงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการกระจายสุราเถื่อน และเพิ่มมาตรการตรวจสอบคุณภาพแอลกอฮอล์ในพื้นที่นั้นๆอีกด้วย ข่าวการเสียชีวิตจากสุราเถื่อนในครั้งนี้นะครับ ได้สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวในวังเวียง นักท่องเที่ยวหลายคนมีการยกเลิกการจองที่พัก และมีการเปลี่ยนแผนเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางอื่นในภูมิภาคอื่นแทน ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่เช่น โรงแรมร้านอาหารและบริษัททัวร์ ต่างออกมาแสดงความกังวลใจเกี่ยวกับรายได้ที่ลดลง มีรายงานว่ายอดจองห้องพักในวังเวียงลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าของกิจการบางรายยอมรับว่าความเสียหายในครั้งนี้ อาจใช้เวลาหลายเดือนในการกลับมาฟื้นฟูให้มีนักท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิม เหตุการณ์ในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนจากหลายประเทศ โดยเฉพาะในออสเตรเลีย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ในครั้งนี้ เหตุการณ์นี้นะครับได้สะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในหลายระดับ ตั้งแต่การผลิตแอลกอฮอล์ที่ไม่ได้มาตรฐาน การขาดการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าภายในประเทศ และการบังคับใช้กฎหมายที่ยังไม่เพียงพอ ในระยะสั้นนะครับมีนักท่องเที่ยวหลายคนต้องการให้รัฐบาลลาว รีบดำเนินการปราบปรามการผลิตและจำหน่ายสุราเถื่อนอย่างเข้มงวด พร้อมเพิ่มมาตรการตรวจสอบคุณภาพสินค้าอย่างเร่งด่วน ในระยะยาวการส่งเสริมการศึกษาเกี่ยวกับความปลอดภัยของอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงการสร้างความตระหนักรู้ในระดับชุมชน จะเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นได้อีก แม้เหตุการณ์ในครั้งนี้จะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของลาว ในฐานะแหล่งท่องเที่ยว แต่ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับปรุงระบบที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในสินค้าและบริการในประเทศ นักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการในวังเวียงยังคงหวังว่า รัฐบาลลาวจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว และฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นหนึ่งในแหล่งรายได้สำคัญของประเทศ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของความสูญเสียในระดับบุคคล แต่เป็นบทเรียนที่ทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและเอกชนต้องร่วมมือกันแก้ไขและป้องกัน เพื่อให้การท่องเที่ยวในลาวกลับมาเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าประทับใจอีกครั้งได้ในอนาคต ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวอาเซียน พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ถึงแม้ว่าเมืองวังเวียงจะเป็นเมืองที่สวยงามมีนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี และมีบรรยากาศที่ดีสำหรับวันหยุดในการพักผ่อน ซึ่งเราก็ไม่คาดคิด และเราหวังว่าเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้โดยเร็วที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อไป ที่จริงสิ่งต้องทำไม่ใช่การออกมาหาว่าใครเป็นเจ้าของโฮสเทล แต่คนลาวควรเสนอให้หน่วยงานราชการออกมาตรวจสอบ และกวาดล้างทุกร้านในลาว ว่ามีร้านไหนบ้างขายเหล้าเถื่อนพวกนี้ การออกมายอมรับว่าข่าวนี้เป็นจริงหรือไม่ทุกประเทศ คงไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และออกมาแถลงคำขอโทษและแจ้งแนวทางต่างๆ และแจ้งแนวทางดำเนินการแก้ไขป้องกัน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวนี้คือสิ่งที่พวกเขาควรทำ ความคิดเห็นท่านต่อไป ในตอนนี้ลาวควรทำคือค้นหาต้นตอของสุราปนเปื้อนสารพิษ และคุณควรหาคนผิดมาดำเนินคดีผู้กระทำความผิด ลาวควรเตือนนักท่องเที่ยวไม่ใช่เงียบ และพยายามปิดข่าวมันไม่ได้แก้ปัญหาเลย ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวก็สำคัญแต่ชีวิตนักท่องเที่ยวสำคัญกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่แหละคือสินค้าลาวที่ภาครัฐลาวได้แต่แก้ตัวและโทษโน่นโทษนี่แต่ไม่โทษตัวเอง นักท่องเที่ยวต้องระวังความปลอดภัยเรื่องการกิน และการดื่มการเดินทางเมื่อไปเที่ยวที่ลาว ความคิดเห็นท่านต่อไป สื่อต่างชาติบางประเทศยังเข้าใจผิดว่าวังเวียงของลาวคือประเทศไทย สื่อต่างชาติเข้าใจว่าลาวกับไทยคือประเทศเดียวกัน ลาวกับไทยคือคนละประเทศไม่ใช่ประเทศเดียวกันครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเพิ่งรู้ว่าชาวต่างชาติเป็นเจ้าของกิจการในลาวได้เพียงคนเดียว ต่างจากไทยคนต่างชาติมาลงทุนทำธุรกิจได้ โดยต้องมีคนไทยร่วมถือหุ้นด้วย นี่แสดงว่ากิจการโรงแรมนั้นเป็นของคนเวียดนามไม่มีคนลาวถือหุ้นเลยสักคนเลย คนลาวบอกว่าลาวไม่เกี่ยว เพราะโรงแรมเป็นของคนเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไป ระบบความปลอดภัย ระบบรักษาพยาบาล ระบบพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์อัตลักษณ์ต่างๆ ลาวยังได้ต้องพัฒนาอีกเยอะหรือว่ายังไม่มี การท่องเที่ยวพังยับเหมือนเวรกรรมซ้ำเติม ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่เป็นเรื่องน่าเศร้ามากผู้หญิงที่ฉลาดและชอบผจญภัย เพียงแค่ใช้ชีวิตของเธอมีสิ่งที่จะนำเสนอมากมาย สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรฉันหวังว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นที่ลาว ฉันเสียใจกับครอบครัวและฉันขอให้คุณโชคดี ความคิดเห็นท่านต่อไป ทำไมคุณถึงไปลาว ฉันเป็นคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียและฉันไม่สนใจที่จะไปที่นั่นเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป ในประเทศลาวมีสุราผิดกฎหมายจำนวนมากที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากล เนื่องจากชาวบ้านต้มและดื่มเอง ดังนั้นการดื่มสุราผิดกฎหมายอาจเป็นอันตรายและถึงแก่ชีวิตได้ คุณต้องระวังเพราะมันไม่ได้มาตรฐานสากล และไม่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขของลาว รัฐบาลลาวไม่ได้ทำการวิจัยหรือออกบทลงโทษสูงสุด โดยจะห้ามการผลิตอย่างเด็ดขาด เนื่องจากขาดมาตรฐาน และอีกอย่างหนึ่ง หากมีอะไรไม่ดีเกี่ยวกับประเทศนี้ รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวจะห้ามไม่ให้สื่อทั้งหมดในลาวรายงานให้เป็นข่าว และคนลาวทั่วไปก็จะถูกห้ามไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของตนเอง หรือแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ แต่คนลาวสามารถวิพากษ์วิจารณ์คนจากประเทศอื่นได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันรู้ว่ามีกฎหมายระหว่างประเทศและสิ่งต่างๆ แต่ออสเตรเลียจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่าง หรืออย่างน้อยก็สร้างความตระหนักรู้ให้มากขึ้นเกี่ยวกับความเสี่ยงในการไปประเทศเหล่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเคยไปลาวหลายครั้งและครั้งหนึ่งเคยได้ไปวังเวียงในช่วงสั้นๆ ทิวทัศน์รอบๆสวยงามมาก แต่ฉันไม่ชอบเมืองนั้นเลย การท่องเที่ยวของพวกเขามากจนเกินไป น่าเสียดายที่สิ่งนี้เกิดขึ้นทุกที่ในโลกรวมถึงที่นี่ในภูมิภาคของฉันด้วย และทั้งหมดนี้ก็รวมไปถึงสิ่งหนึ่งคือนักเดินทางรุ่นเยาว์ที่ไม่มีประสบการณ์ การขาดความรู้และประสบการณ์ทำให้พวกเขาต้องตาย ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมชาวต่างชาติถึงชอบไปลาวและกัมพูชา ขนาดคนไทยยังไม่กล้าไปสองประเทศนี้ฉัน รู้สึกว่ามันอันตรายมาก และเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่เป็นอาชญากรชาวจีนและเวียดนาม ที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายรวมถึงอาชญากรที่หลบหนีไปยังสองประเทศนี้ด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป กลัวภาพลักษณ์ไม่ดีแต่ไม่สนใจที่จะทำอะไรมีอะไรก็เรียกหาไทย มีภัยพิบัติก็ร้องหาไทย คุณมีความผิดก็โยนให้ไทยต่างชาติ เขาดูออกหมดเขาตรวจสอบได้ เหตุการณ์ในตอนนี้มันดังไปทั่วโลก แทนที่คุณจะหาสาเหตุมาเปิดเผย แต่ก็ยังดีในตอนนี้รัฐลาวกำลังจะออกมาหาผู้ที่กระทำความผิดไปลงโทษ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ